อ่าชื่อก้อนเมฆนะครับ คือที่ตัดสินใจมาเรียนที่นี่พี่ชายเขาเป็นคนตัดสินใจให้อะครับ ก็พอดีแฟนเขา search ในอินเทอร์เน็ตว่าที่ไหนสักคิ้วดีที่สุดอะครับ เขาก็เลยพาแฟนมาสักคิ้วที่นี่ แล้วพอดีแบบว่าพี่ชายเขารอนานเนี่ยครับ ก็เลยข้าม ฝั่งมารอที่นี่แล้วก็อ่านพวกเอกสารเขาเลยสนใจแล้วก็ไปปรึกษาทางข้างหน้าครับ เขาก็เลยแนะนำว่ามีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็มีแบบว่า มีใบวุฒิบัตรมีใบประกาศรับรองจากกระทรวง สามารถประทับตาต่างประเทศ คือทุกอย่างมันน่าเชื่อถือได้ครับ พี่เขาก็เลยแบบว่าเหมือนมีแผนว่าจะเปิดร้านอยู่แล้ว แต่เขาไม่มีเวลา เขาก็เลยให้มาลงเรียน ไว้ที่นี่อะครับ ก็หลักสูตรมีหลายตัวครับ แล้วแต่ว่าคอร์สโปรโมชั่นจะเป็นตัวไหนตัวไหน แต่ตัวโปรโมชั่นที่เรียนจะเป็นเหมือนทั้งหมด นวด สิบสาม ตัวครับ มันครอบคลุมแล้วโปรโมชั่นมันก็คุ้มแบบ เขาจัดไม่คุ้มค่าครับ ก็เลยมาเรียน ก็ เรียนแล้วรู้สึกยังไงสำหรับมาเรียนที่นี่ไม่ต้องกลัวยากครับ เพราะว่า ตอนมาเรียนแรก ๆ ก็ไม่เป็นอะไรเลยเหมือนกัน ไม่ได้มีพื้นนวดหรือทุกอย่าง แต่แบบว่า ครูที่นี่ สอนแบบ สอนทำให้เราเข้าใจทำให้เราไม่ได้รู้สึกว่ามัน ยากเกินไปแค่เรายังไม่เคยทำมันแค่นั้นเอง พอเราทำมันไป เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครูแต่ละคนเขาจะมีเทคนิคไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดใครมาเรียนวันนี้จะเจอคนนี้ใครมาเรียนอีกวันหนึ่งจะเจออีกคน แต่ถ้าใครมาเก็บทุกวันหรือหลาย ๆ ตัวเนี้ยก็จะได้เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้ามาเรียนสายฝั่งพวกนวดไทยหัตถศาสตร์ หรือแบบว่าพวก รักษาพวกอะไรก็จะได้อีกเทคนิคหนึ่งถ้าไปเรียนสายน้ำมัน น้ำมันก็จะไม่ยากเลยครับ มันก็จะเป็นเทคนิคที่ครูเขาจะแบบทำให้เราจำได้ เทคนิคการไปใช้ในการทำงาน เทคนิคการนวดที่แบบว่าที่อื่นไม่สอน แต่ที่เนี่ยครูเขาจะบอกเราหมดทุกอย่างอะครับ ถ้าเกิดคุณมาเรียนตามเวลาคุณก็ได้ปกติเหมือนที่คนอื่นเขาเรียนอยู่แล้วก็ ยากไหมก็ ไม่ยากอะครับ ถ้าเกิดเรียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะได้ไปเองเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเรียน รู้สึกว่าถ้าเรียนทั้งหมด สิบสาม ตัวก็จะอยู่ ที่แบบว่าใช้เวลาถ้าเกิดเรา มีเวลาเยอะหรือรีบรีบสามเดือนก็เสร็จหมดแล้วอะครับ ก็ ถ้าเกิดใครที่แบบว่า ตัดสินใจแบบว่าลังเลอยากมาเรียนดีไหมหรืออะไรก็ลองมาศึกษาไปอ่านในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้ครับในอินเทอร์เน็ตดังอยู่ถ้าเกิดไปค้นใน Google หรือในพันทิป แล้วก็ถ้าอยาก มาแบบว่าอยากมาเรียนจริงก็ไปถามแบบ พี่ข้างหน้าเขาก็ได้ครับเขาจะได้แนะนำให้ว่าคอร์สไหนแบบว่าเหมาะหรือไม่เหมาะเพราะมันก็จะมีเหมือนแบบเริ่มต้นหนึ่งตัวสามตัวหกตัวสิบสามตัวแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับ ก็ถ้าเกิดใคร อยากจะเปิดร้านเมืองไทยหรือเมืองนอกก็ แนะนำอะครับน่าเชื่อถือที่สุดแล้วครับขอบคุณครับ